One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์นี่กันแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องปองปายสู้ขุดคนนะจ๊ะ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ ไม่ละจ้าจงมามอยหอยสังกับโตโต้เทยไทยจ้า ทักทายช่วงบ่ายนะคะบ่ายวันนี้อากาศสูงถึง สามสิบสอง องศาเลยทีเดียวค่ะฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์วันนี้อากาศเท่ากับเมืองไทยบ้านเราเลยนะคะแต่อากาศร้อนทางนี้ก็ถ้าร้อนถึง สองสาม วันวันที่สี่ที่ห้าไปก็ฝนตกฝนปรอยๆอากาศก็จะเย็นลงก็จะเหลืออยู่แค่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ องศาเต็มที่ก็ยี่สิบห้าองศาค่ะแต่วันนี้ร้อนมากนะคะคุณสามีสั่งไว้ค่ะ เปิดห้องนอนช่วงเช้ารับอากาศเย็นหน่อยนึงนะคะตอนนี้ก็ปิดไว้ ปกติระเบียงบ้านตอนนี้ติด ตาข่ายติดอะไรหมดแล้วธรรมดาก็เปิดได้ถ้าอากาศดีๆแต่วันนี้แกก็สั่งให้ปิดหมดเพราะความร้อนจะเข้าบ้านนะคะ บ้านตัวตัวเองไม่มีแอร์นะคะส่วนมากบ้านฝรั่งแทบจะไม่มีแอร์กันนะคะแต่รุ่นใหม่เขาก็จะติดแอร์กันบ้าง แล้วก็มีพัดลมบ้างแต่ถ้าเราเก็บความเย็นไว้ได้เพราะว่ากำแพงเขาเอ่ยหรือว่ากระจกเอ่ยมันก็เก็บอากาศได้ดีนะคะก็ถือว่าเย็นอยู่นะคะวันนี้ก็เลย ตอนนี้ก็อาจจะยังไม่ออกจากบ้านนะคะเมื่อเช้าออกไปแล้วนะคะไปซื้อของตลาดนัดวันนี้ค่ะได้นู่นได้นี่มานิดนึงนะคะ ตอนนี้พ่อใหญ่เงยคอเงยคางขึ้นได้นะคะแกก็เป็นหวัดมาสองสามวันตั้งแต่กลับมาจากท่องเที่ยวค่ะแกคิดว่าน่าจะติดหวัดติดอะไรจากคนบนรถกันเพราะเราอยู่ในรถทัวร์สิบวันก็ว่าได้นะคะวันสุดท้ายเห็นคนเขาทั้งไอทั้งจามคนแก่คน วัยรุ่นหน่อยหนุ่มหน่อยก็มีอาการกันนิดๆนะคะ หรือว่าจะเป็นโควิดโคโรนาก็ไม่รู้แต่เราก็ไม่ต้องตรวจหรอกค่ะเพราะแต่โควิดโคโรนามันก็ยังไม่หนีไปไหนนะคะมันก็ยังวนเวียนกันอยู่แถวนี้ก็ ป้องกันตัวเองเอาค่ะถ้าเป็นก็ไม่ได้หนักเหมือนรุ่นแรกๆนะคะตัวตัวเองกับพ่อใหญ่ก็เคยเป็นกันแล้วสองรอบสามรอบก็ว่าได้นะคะสองรอบแรกก็ถือว่าหนักหน่อยพ่อใหญ่โทรมแล้วก็เป็นหนักสามสี่วันไอจามหนักๆตัวตัวเองเป็นเกือบอาทิตย์แต่เป็นรุมๆเป็นไข้รุมนิดๆนะคะแต่ตรวจก็เจอค่ะแต่รอบนี้แกก็ก็ยังชั่วแกขอออกเอา ออกลงไปจัดของ ห้องเก็บของด้านล่างค่ะอพาร์ตเมนต์คอนโดเขาก็จะมีห้องเก็บของให้ทุกห้อง ไอ เพิ่มเป็นอีกห้องหนึ่งอยู่ด้านล่างนะคะตัวตัวเองก็จะ จอดจักรยานกันไว้ด้านล่างในห้องเก็บของแกก็อยากจะไปเคลียร์ของโตโต้ว่ามันร้อน โตโต้ไม่อยากจะไปทำก็บอกว่า วันหลังเราค่อยทำก็ได้แต่แกพอปุ๊บปั๊บขึ้นมาอยากเคลียร์อยากทำความสะอาด คนเจ้าระเบียบนะคะแกก็ไม่อยากฟังเราแกก็ไปทำแกก็จะขนไปทิ้ง การทิ้งของนี่เราก็ต้องจ่ายเงินนะคะเราขนไปพวกผ้าห่มเก่าเสื้อผ้าเก่าอะไรต่างๆเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่านะคะก็จะมีศูนย์ให้ทิ้ง เมื่อวันก่อนนู้นก็ไปดูกับแกอยู่ค่ะเอาของไป สามสี่ ชิ้นนะคะที่ เพื่อนบางคนเขาอยากได้เขาไปขายของมือสองเราก็ให้เขาไปบางอย่างเขาไม่เอาเพราะมันเก่ามากมันก็จะไม่มีราคาเราก็ขนไปนะคะแต่เขาก็จะมีช่องเป็นตู้คอนเทนเนอร์ใหญ่นะคะก็จะติดไว้เลยพลาสติกกระดาษเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าคอมพิวเตอร์เก่า พวกสารเคมีเก่าก็จะเป็นตู้คอนเทนเนอร์แล้วก็ให้ไปเอาไปทิ้งไปทิ้งไปทิ้งนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปเขาก็จะชั่งน้ำหนักตัวรถก่อน เอาบัตรแนบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยไปทิ้งกันพอขากลับขาออกมาเขาก็จะชั่งตัวรถเราอีกว่าเราไปประมาณกี่กิโลเดี๋ยวเขาก็จะมีบิลมีอะไรเขาจะหักทางธนาคารทางอะไรของเรามันจะเป็นประมาณนี้สำหรับการทิ้งของเก่าอะไรต่างๆของบ้านเมืองนี้นะคะ โตโต้ก็เลยไม่อยากจะพูดมากนะคะเราอยู่ด้วยกันไปเรามองหน้าก็รู้ใจกันเขาอยากจะทำก็ปล่อยเขาไปทำแกบอกว่าไม่ต้องไปทำหรอกเธอก็พักอยู่นี่แหละมันไม่ได้มีของหนักมากเราก็กลัวแกไปยกอะไรหนักๆอะไรอย่างนี้นะคะเขาไม่ไปเราก็เลยไม่ไปวันนี้แกก็เลยอยู่ข้างล่างนู่นค่ะขอทำความสะอาดห้องเก็บของจัดของอะไรหน่อยนึงเงยคอเงยคางขึ้นก็อยากจะหาทำนะคะการใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันนี่แหละค่ะไม่จำเป็นต้องว่าอยู่ด้วยกันติดกันเป็นเลขสิบเอ็ดทั้งวี่ทั้งวันนะคะพออยู่ด้วยกันนานไป ลิ้นกับฟันมันก็ต้องมีทะเลาะกันบ้างอะไรกันบ้างนะคะสำหรับตัวตัวเองกับพ่อใหญ่ก็ไม่เคยขึ้นเสียงกันด่ากันรุนแรงนะคะ เรา ใช้ปากคุยกัน มากเกินไปมันก็จะเป็นเรื่องเป็นราวเรื่องเล็กก็จะกลายเป็นเรื่องใหญ่ บางสิ่งบางอย่างเราต้องใช้ใจคุยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นการไปเที่ยวไปไหนก็เหมือนกันนะคะชีวิตคู่มันธรรมดาครับต้องมีทะเลาะเบาะแว้งกันทะเลาะกันเพื่อปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน นะคะไม่ใช่ว่าทะเลาะกันวันนี้เลิกกันพรุ่งนี้ทะเลาะกันชั่วโมงนี้เลิกกันชั่วโมงต่อไปมันไม่ใช่นะคะไหนที่เราพอปรับพอจูนเข้ามา เราก็แบ่งรับแบ่งสู้ไปเพราะว่าเขาก็เป็นฝรั่งนะคะการเลี้ยงดูปูเสือวัฒนธรรม ชีวิตของเขานะคะเขาเติบโตมาแบบนี้นั้นเขาเคยเลี้ยงดูมาแบบนี้เขาอยู่ในสังคมแบบนี้เราก็ ลูกคนละพ่อละแม่มาเจอกันเราค่อยเรียนรู้เข้าไปเราค่อยปรับนิสัยเข้าหากันไปอย่าคิดว่าเราเก่งอย่างเดียวไม่ได้นะคะยกตัวอย่างพี่ที่รู้จักกันนะคะเวลา เราเคยไปเล่นบ้านเขาแต่ก่อนเวลาสามีพูดอะไรที่คอยตวาดสามีตลอดถูกผิดก็ตวาดเขาแบบว่าข่มเขาอย่าไปแสดงความอะไรนะคะข่มเขาเกินไปต่อหน้าชาวบ้านเขาด้วยบางคนเขาก็เสียหน้านะคะถ้าเมียด่าเมียตวาดต่อหน้าเพื่อนฝูง อย่าคิดว่าตัวเองเก่งนะคะในโลกใบนี้ไม่มีใครเก่งกว่าใครนะคะสองมือสองเท้าหนึ่งสมองเหมือนกันคิดอยู่แต่ว่าใครจะดำเนินชีวิตไปในทิศทางไหนแค่นั้นเองนะคะมันเหลื่อมกันอยู่แค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง เราไม่ได้ว่าเราเก่งนะคะแต่ถ้าเรามองโลกให้เป็นเราก็จะรู้เองว่าเป็นแบบไหนนะคะจะอ้างว่าเขามาเป็นผัวเราเราต้องกดเขาอยู่อาจจะเคยใช้ชีวิตแบบนี้มากับผัวไทยพอมาเจอผัวฝรั่งก็อยากให้เขาอยู่ในโอวาทตัวเองตลอดมันก็ไม่ได้นะคะเพราะฝรั่งเขาอิสระเสรีอายุสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบปีเขาก็ดิ้นรนขวนขวายออกไปหาอยู่ข้างนอกแล้วค่ะมีแต่หลานพ่อใหญ่นะครับพูดเรื่องออกไปอยู่ข้างนอกให้ฟังนิดหนึ่งสำหรับฝรั่ง หลานสาวหลานชายพ่อใหญ่ก็กำลังรอบ้านกันนะคะก็มีครอบครัวกันแล้วมีแฟนกันแล้ว บ้านเมืองนอกบ้านทางฮอลแลนด์ก็ได้รอคิวนานมากนะคะเขาไม่ได้มีโปรโมชั่นนู้นโปรโมชั่นนี้สร้างและอย่างเดียวหูหลับตับไม่ใครจะซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรแจก แจกไปเฟอร์นิเจอร์แจกเครื่องใช้ไฟฟ้าเขาไม่มีนะคะเมืองนอกเมืองนารอคิวแล้วก็พอถึงจังหวะเขาสร้างเขาเขาจองอยู่จองซื้อจองเช่าก็เต็มอีกนะคะตอนนี้หลานพ่อใหญ่เองก็ได้ขออยู่กับพ่อกับแม่ไปก่อนนะคะเขาไม่ได้สร้างจนล้นจนเหลือนะคะไม่ใช่ว่ามีเงินแล้วก็จะสร้างตรงตรงนี้นะคะการสร้างบ้านของฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์หรือว่าทางยุโรปเขาก็ต้องขออนุญาต นานนะคะกว่าจะได้แบบนี้กว่าจะได้แบบนั้นนะคะไม่ใช่ว่าสร้างจนล้นกึ่งกึ่งร้างกึ่งคนเช่ากึ่งขายได้ไม่ได้นะคะแต่ละตึกแต่ละที่เหมือนทางบ้านเราโตโต้ไปเห็นอยู่ค่ะยิ่งฝั่งทางพัทยานะคะสร้างกันเป็นดอกเห็ดไปเลยนะคะไม่ว่าจะสถานที่ท่องเที่ยวภูเขาเหล่ากาแทบจะไม่เหลือที่ว่างนะคะ โตโต้ขอพูดอีกอย่างหนึ่งแล้วกันอย่าดราม่านะคะ ยอมรับว่านอร์เวย์เขาจัดสรรปันส่วนดีมากเข้าใจอยู่อะค่ะว่าประชาชนประชากรเขาไม่มากห้าล้านกว่าคนไม่ถึงหกล้านแล้วก็พื้นที่เขาใหญ่ แต่สถานที่ท่องเที่ยวเขาหลากหลายที่ที่โตโต้มองเห็นคิดเลยว่าโอ้ถ้าเป็นเมืองไทยป่านนี้รีสอร์ทโรงแรมร้านอาหารทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นเป็นดอกเห็ดแล้วบางจุดน้ำตกใหญ่ๆสถานที่กว้างๆภูเขาใหญ่ๆที่ที่คนแวะท่องเที่ยวกันสวยงามมาก แล้วก็คนที่จะมีบ้านตากอากาศเขาให้ถามกันนะคะครอบครัวละหนึ่งหลังแค่นั้นเองนะคะลูกห้าคนหกคนสิบคนก็ต้องลงความเห็นกันว่าอยากได้บ้านตากอากาศที่ไหนถ้ามีแรงซื้อเขาก็จะให้จุดใดจุดหนึ่ง แค่หลังเดียวแล้วก็หมุนเวียนเปลี่ยนกันไปพักไม่ใช่บ้านเราคนรวยนะคะลูกคนรวยห้าคนหกคนซื้อบ้านพักตากอากาศกันสิบหลังยี่สิบหลังมันไม่ใช่นะครับแต่พอเราไปเห็นเราก็เลยอู้มีหน้าความเป็นธรรมชาตินะคะของเขาทุกสิ่งทุกอย่างเขายังรักษาความเป็นธรรมชาติและความสวยงามไว้ได้สม่ำเสมอเขาไม่ได้ เอื้อให้คนนู้นปลูกเอื้อให้คนนี้สร้างนะครับไม่ใช่ว่าจะขนแต่โรงแรมใหญ่ๆรีสอร์ทใหญ่ๆสร้างกัน สนั่นหวั่นไหวนะคะแล้วก็ทางเมืองนอกก็เหมือนกันที่เขาจะสร้างบ้านตรงนั้นตรงนี้เขาไม่ได้สร้าง จนล้นจะเหลือนะคะถ้ามีคนจองเสร็จแล้วอะไรทุกสิ่งทุกอย่างลงตัวเขาถึงสร้างนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอย่างพี่คนนี้โตโต้ก็เคยบอกแกเหมือนกันอย่าไปว่าแกอย่าไปนี่นะครับฝรั่งเขาเคยแสดงความคิดเห็นเขาเคยเป็นตัวของตัวเองเขาอยากแสดงความคิดเห็นแบบไหนก็เขาพูดออกมา เราใช้ชีวิตคู่อยู่กับเขาเราก็ค่อยปรับไปตามเขาอย่างพ่อใหญ่เองแกจะพูดแบบนี้แบบนี้แบบนี้ถ้าเราคิดว่าไม่เข้าหูเราก็ค่อยบอกแกว่าพูดแบบนี้ไม่ได้นะคนไทยก็ต้องพูดแบบนั้นแบบนี้เราก็อธิบายให้แกฟังไปนะคะส่วนมากแทบจะไม่ได้ทะเลาะกันถึงขั้นต้องมายิ่งใหญ่นะคะถ้าโตโต้เงียบไปหรือว่าไม่พอใจกันอะไรแกก็จะถามถามนู่นถามนี่เราปรับกันวันต่อวันนะคะจะทะเลาะกับแฟนนะคะ อย่าให้ถึงขั้นต้องเก็บกดเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้สะสมความโกรธกันไปเหมือนเก็บเงินในธนาคารเก็บเงินธนาคารยังได้ดอกได้อะไรบ้างนะคะเก็บความโกรธขึ้นมาวันใดวันหนึ่งมันก็ระเบิดออกมาก็ได้เลิกลากันอีกไม่ว่าไทยหรือเทศนะคะพยายามค่อยจูนค่อยปรับเข้าหากันเรื่องนิดๆหน่อยๆแล้วก็ปล่อยวางไปอะไรไปลืมไปแต่ละวันนะคะ ผ่านแล้วก็ผ่านไปถ้าเราขุดแต่เรื่องเดิมๆขึ้นมาว่ากันแบบนั้นแบบนี้มันก็เป็นเรื่องเป็นราวไม่หยุดไม่หย่อนนะคะ วันนี้มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะคะอากาศร้อนๆนะคะเราอย่าอารมณ์ร้อนก็พอนะคะถ้าเราใจเย็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะดีเองนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันค่ะขอบคุณและสวัสดีนะคะ